สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผม
เป็นจังไดเป็นจังไดทางนั้น อยู่ดี
เป็นตาฝนตกลิ้นเป็นตานอนเว้นครับ
ค่ะ ทางนี้ก็เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดคืนนี่เช้ามากับลิ้นหยำหย่อยจังเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ครับ
ตีแล้วล่ะมันตกมาซุ่มเย็นเนาะทั้งไร่ทั้งนาก็ได้
ครับ ครับ
โชคหมานบ่จ้าว่าหั่น
ครับผม ยิ้มแหงครับยิ้มแหง
โอ้ยเหลียใจหลายเนาะเสียใจหลาย
มันเสียดเสียดเลยนึง
บ่เป็นหยังสู้ต่อจ้าเนาะสู้ต่อเลขน้อยหางตามต่อคือเก่า
มันมันยิบผิดยิบพลาดนี่ครับมันตัดสินใจพลาดมันเอาไปหน่อยโพดแบบเอาไปอีกจักชุดหนึ่งนี่คือเรียบร้อยเลยครับ
อืม หมานแท้แม่นบ่แต่ว่าเลขให้มาน้อยหายอีหลีคักตัดออกคักอยู่ดอก
ครับแต่ว่า ครับ
อืมงวด
บัดนี้ให้ไปสามชุดครับบ่คือสิบ่พลาดหรอกครับเมื่อกี้มันมีสองชุดเน้นๆหนึ่ง มันนิดเดียวครับ
โอเคโอเคก็ซั่น
กระโดดข้ามไปต้นหนึ่ง
จ้าจ้าบ่เป็นหยังงวดนี้เอามาให้มันเต็มเลยเด้อจ้าเต็มชุดเลยเด้อ
ครับ
จ้า
เต็มชุดเลยครับตรงไหนเลยครับเรื่องบนทั้งล่าง
จ้า จ้างวดนี้ตามต่อค่ะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกจ้า
ครับ ครับผม โอ้เอาเลยเนาะครับ
ค่ะ
สามตัวบนนี่ก็คือมี ให้สามชุดครับ
จ้า
ห้า ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ครับผมนี่ชุดหนึ่ง
จ้า
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
ครับ ศูนย์สองสี่ครับ
ศูนย์สองสี่
ครับสามชุดครับสามชุดบนสามตัวบน
จ้า
แล้วก็ ศูนย์เก้าล่างครับ
ศูนย์เก้าล่าง
ครับ ครับผม
เลขอันเทิงๆนี่มีสามคู่สามสามสามตัวสามชุดเนาะ
ครับสามชุดครับ
ข้างล่างนี่ตัวเดียวคูลูบ่จ้ะ
ตัวเดียวโคโลครับ
อืม
ครับผม
แสดงว่าเลขเลขเทิงๆสามสามชุดนี่ให้ตัดเลนแม่นบ่จ้า
ก็ ตัดไว้ล่ะครับตัดกันไว้เพื่อมันมา มามาสองตัวหรือมามาแบบสลับกันอยู่นะครับ
อืมค่ะ ตัดตัดเลนนี่คือศูนย์สี่กับสองสี่จังซี่บ่จ้ะ
ครับ ศูนย์สี่สองสี่ห้าสี่ก็ยังตัดได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขออกง่ายแต่ว่ามันก็เคยออกอยู่ครับ
แม่นอยู่
มันก็ต้องเผื่อใจไว้
แม่นค่ะศูนย์สอง
ครับ เลขออกง่ายแต่ว่าก็ออกได้คือเก่า
อื
ครับ
มค่ะค่ะก็
ที่เด่นเด่นเด่นที่สุดกูมูคือสี่ครับจะขาดสี่
อ๋อเด่นสี่ให้ซื้อติดสี่
ครับไปใส่มาใส่ต้องเอาเลขสี่ไปนำครับ
อืมเด่นเด่นเทิงๆนี่คือเด่นเลขสี่
ครับ เป็นสอง สะดุดด่วนสัญญาณสะดุดบ่ครับได้ยินบ่ครับ
ได้ยินชัดเจนจ้าได้ยินบ่
ครับได้ยินครับ
จ้า วางได้ก่อนสี่นี่เด่นคักแม่นบ่
<laughs> เด่นครับเด่นเด่น สิเป็นศูนย์สี่สองสี่ห้าสี่นี่มันได้ครับ
อืม จ้า แต่ว่าให้ซื้อติดสี่ไว้เทิงๆแม่นบ่จ้า
ครับผมเอาสี่ไว้เทิงครับ
อืม อืม เลขงามจ้ะ
คิดว่าเอาไปไปวิ่งเลยเลยครับสี่นี่
คือเทิงๆนี่สามารถวิ่งสี่ได้คันผู้ใดมักแล่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าข้างล่างนี่ฟันตัวเดียวศูนย์เก้าคูลู
ครับผม ส่วนมากผมสิบ่ให้ล่างหรอกครับ
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นเหล็กกำลังอ่อนๆคือมันสิหามันมันมีหลายตัวครับที่กำลังอ่อนๆที่เสมอกันครับอันล่างนี่พวกนี้
จ้า
ก็เลยบ่ค่อยให้แต่ว่าก็ให้ลองไปเบิ่งศูนย์เก้านี่ครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าสนใจอยู่ครับศูนย์เก้า
จ้า ค่ะเน้นหนักๆคือเทิงๆเนาะที่ให้จับตาแนม
ครับผม
จ้า
สามชุดบ่หลายบ่หน่อยหรอกครับสามชุด
จ้าว่าถ้าติดติดซี่ไว้นี่ได้เงินแท้ๆอืม
ครับ คือว่าซีนี่ต้องมาครับ
จ้าต้องมาให้เห็นเนาะ ค่ะ
ครับผม
ฝันหยังบ่ล่ะจ้าฝันหยังต้องงวดบ่
เงียบจีรีครับส่วนมากสิบ่ฝันครับ
อ๋อบ่
ปีละเดือนสองเดือนหนึ่งครับ
อ๋อบ่ค่อยฝันเนาะ จ้า
ครับผม
ค่ะเฮาสิมีโค้งสุดท้ายบ่อเอก
บ่ครับเลี้ยวแล้วครับ
จ้าคือคือให้ไปแล้วก็แล้ว
อืมเดือนเดียวเลี้ยวเลยครับบาทนี้
จ้างวดนี้เลขออกสามเที่ยพุ่นเด้อจ้าเดือนนี้
อืมครับ
เฮาต้องสู้เขาเด้
สามเดือนเนาะ
แม่น
ต้องเฝ้าเฝ้าคัดออกมาหาไว้อีกสองงวด
เฮา แม่นจ้ะเฮาต้องสู้เขา
เดี๋ยวสิได้คัดหาไว้เลยครับอีกสองงวดข้างหน้านี่
จ้าคัดไว้ในเด้อคัดไว้ในเด้อหวังนำอยู่เด้จ้า
ครับเริ่ม เริ่มสีคัดไว้แล้วครับปล่อยตัวนี้ออกไปแล้วคัดตัวใหม่ออกมาเลยครับ
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะเอาสู้ๆให้ไหนเฮาก็ต้องสู้เขาเนาะ
ครับต้องสู้แล้วครับ
เอาก็สันฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นฟังแน่รอความหวังนำอยู่นี่
อ้าวเอาปากกะ ปากกะว่ามัน พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ได้ ผมก็มีให้ซ้ำนี่ล่ะตามหลักสูตรวีซ่าโหราจารย์ท่านให้มาว่ามันเป็นมาลักษณะนี้เด้อครับ
จ้า เอากันสัน
<laughs> ขอให้สุขโลกมันหมานครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
ค่ะค่ะเช่นกันเด้ออเอขอบคุณหลายๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะสรุปตัวเลขอเอกเมืองเลยสู่ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อพี่น้อง ในวันวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกทางอเอกเพิ่นให้เน้น เน้นฟันสี่เด้อค่ะสี่จากไหนก็มาให้เห็นเพิ่นว่าถึงๆเพิ่นจับเลขสามตัวให้สามหางเด้อพี่น้องฟังดีๆให้ตัดเล่นน้ำจ้า ห้าศูนย์สี่ ห ห้าสองสี่ ศูนย์สองสี่จ้า แต่สาบานนะบ่ตัดให้เด้อค่ะให้ตัด ให้ตัดเล่น ภายในสามตัว มักจัดเลยค่ะ ให้ตัดสองสี่สี่สองสิแม่จ้าห้าสองสองห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ ห้าสี่สี่ห้าแต่เป็นว่าให้ติดสี่ไว้จังได้ก็ได้เงินแท้จ้า สำหรับเลขถึงๆเด้อเลขข้างบนจ้า ต่อไปเป็นเลขล่าง เลขล่างนี่ฟันฟันให้เม็ดเดียวคูรูเลยค่ะศูนย์เก้า ปกติเพิ่นบ่ให้เลขล่างเด้ค่ะงวดนี้เพิ่นให้เลขล่างมาศูนย์เก้าตัวเดียวแก่นแก่นคูรู ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นได้เนาะค่ะทางอเอกเมืองเลย เพิ่นไปทางเมืองลาวนำบ่ได้จ้ะ เลขอยู่ทางเพื่อนบ้านเพิ่นก็ให้เด้อจ้ะ ศูนย์แปดศูนย์ สองสองศูนย์ แปดเก้าหกห้า ศูนย์แปดศูนย์ สองสองศูนย์ แปดเก้าหกห้าจ้า กะทักเพิ่นไปได้สอบถามได้เกี่ยวกับตัวเลข บ่ว่าจะเป็นตัวเลขเพื่อนบ้าน หรือจะเป็นรัฐบาลไทย ก็สามารถติดต่อได้จ้า คลิปนี้สาวนากะขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ใส่ดุลพินิจคิดหลายๆก่อนเด้อก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ เพราะว่าการเสี่ยงดวงเนาะค่ะเป็นสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเป็นธรรมดา เลขทั้งออเมืองเอกนี่บ่หลายพี่น้องเลขเพิ่นบ่หลายหางเป็นแต่นำไปลงทุนอยู่จ้า กะตามนั้นเด้อค่ะ คลิปนี้กะ ในวันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่า สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ